ปังปังปังกะละมังสังนะ
มันไม่ได้
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
อันนี้ไม่ใช่
มีหน้าเลยนะ
อันนี้ไม่ใช่
สวัสดีครับ OhmThitiwat ครับ
ผมฟลุ้คณทัศน์ครับก็ตอนนี้นะครับฟลุ้คกับพี่โอมกำลังจะมาเล่นเกม
เราจะมีเกมครับ
ใช่ครับทายคำถามเดาคำตอบครับซึ่งข้างหน้าของเรานี่เป็นอะไรครับพี่โอม
เราจะเป็นคำตอบครับที่สามารถที่จะให้เราเลือกวงและคำถามเป็นอะไรนะ
ซึ่งเรายังไม่เห็นและพี่ทีมงานเขาเตรียมมาให้เราแล้วคนละใบซึ่งในนี้คือคำตอบ
คำตอบฮะ
ใช่แล้วเดี๋ยวพี่เขาจะคำถามซึ่งเราก็ไม่รู้อีกว่าคำถามจะคืออะไรดังนั้นเราจะต้องมาทายคำถามจากคำตอบที่เราจะต้องวงอีก เรามีเวลา 20 วิในการวงคำถามนะครับเอา
วงคำตอบ
คำตอบ
เริ่มค่ะ
เริ่ม
หมดเวลาแล้วค่ะคุณธิติวัฒน์ค่ะ
โอเคครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
คำถามให้ฟลุคอ่านนะฮะข้อที่1ฟลุคเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดลำพูนครับผม
เอ้ยเกือบถูกไอ้ถูกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้วจะเกือบถูกแล้วจะหยุดตรงไหน
โอเคครับน้องหมาบ้านฟลุคชื่อว่าอะไร
น้องตะวันครับผม
ข้อ3นะครับโอห์มฟลุ้ครู้จักกันมากี่ปีแล้ว
รู้จักกันมา3 ปีครับผมเนี่ยผมโอ้โหถูก3ข้อแล้วเนี่ย ก็3 ปีนี้นะครับก็ที่เรา ทำงานร่วมกันมาบอกว่าก็ขอบคุณ พี่ฟลุคนะครับผม
โอ้ยอย่าเรียกพี่นะครับ
ด้วยแบบว่าวัยวุฒินะก็เป็นพี่ฟลุคเป็นพี่ที่น่าเคารพมาตลอดนะครับผมแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมาที่ทำให้แบบว่าเราได้ทำงานร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเรื่อยๆกันมาแล้วก็ขอให้เป็นอย่างนี้กันต่อๆไปคนที่น่ารักนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
สาธุขอบคุณครับก็ อยากจะขอบคุณเหมือนกันนะ3 ปีที่ผ่านมาอย่างที่พี่โอมบอกคือเราก็ทำงานร่วมกันแล้วก็ ก็ขอบคุณที่เป็นแบบ คนที่น่ารักเราเสมออะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณมากๆแล้วก็นี่แหละครับอยากให้เป็นแบบคนที่น่ารักต่อไปขอบคุณมากๆสำหรับทุกอย่างเลยโอเค
ได้ครับเอาไป200
โอเค
ในเรื่อง Love at Night ฟลุคแสดงเป็นใคร
ซันครับผม
เอ้ย
ถูกละซัน
ผมไม่ตอบเชลโล่
ไม่ตอบด้วย
รู้ได้ไงวะ
นี่ผมคิดนานไปหน่อยนะ
ในเรื่อง Close Friend 2 ตัวละครใดที่ฟลุคแสดง
ไต้ฝุ่นเนี่ยครับผมเนี่ยถูกอีกแล้ว
จริงปะเนี่ย
จริงให้เขาดูเลยให้พี่ๆดู
นะฮะนี่นะโอ้โห กฎของโอมมีสมการว่าอย่างไร
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่
มีหน้าเลย
อันนี้ไม่ใช่
หนึ่งครับแฮชแท็กของโอมคืออะไรครับ
เจ้าแก้มก้อน
นั่นไง เอาไหนมันเจ้าแก้มก้อน
ก็ไม่รู้คำถามไง
อ๋อสองครับฟุกเคยให้สัมภาษณ์ว่าโอมเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบไหน
นิสัยแบบลุง
ถูก
ถูกเพราะอีกอันนึงเป็นคนโกโก้คงไม่ใช่พี่โอไม่เคยให้สัมภาษณ์แบบนี้มีคำอะไรจะอธิบายไหมฮะ
อ๋อ ไม่มีครับมันเป็นชั่วโมงของคุณคุณต้องอธิบาย
เอ้ย ไม่หรอกคือด้วยความบุคลิกเขาบางจังหวะอะไรเงี้ยเฉยๆอะไรเงี้ยเป็นการแซวๆเล่นๆขำๆเลยครับคือเขาก็ไม่ได้ดูลุงขนาดนั้นเขาก็จะบางทีก็จะเด็กน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยบางทีเขาจะมีมุมขรึมๆของเขาอะไรเงี้ย
บางจังหวะ เหมือนประชดอะเราเหมือนประชด
ไม่ได้ประชด
ข้อ3ครับ
ครับ
ปีนี้โอมอายุเท่าไหร่ครับ
3 ปี
โอ้ยนี่ยัง
3 ขวบเองเหรอ
พูดไม่ค่อยได้เลยนะเนี่ย พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะ
ตายละผิดไปสอง
4ครับในเรื่อง
ครับ
Love at Night
ครับ
มีซีนที่ต้องขี่สัตว์อะไรครับผม
แอปเปิล
แอปเปิล
ขี่แอปเปิลนะฮะ
เขียแอปเปิล
ผมขี่ต้นขี่ฟักทองอย่างเงี้ย5ครับผม
ครับ
ในเรื่อง Close Friend 2นะครับไต้ฝุ่นเป็นแฟนใครครับ
เป็นแฟนพี่โอ
พี่โอม อ๋อเป็นแฟนพี่โอม
อ๋อเจอตายแล้ว
ไต้ฝุ่น
คำตอบจริงๆคืออะไรคะ
พี่เพียรครับผม
โอ้โห
ก็เท่ากับว่าฟุกอะผิดไปสี่ข้อ
ผิด4ข้อ
ผิดสี่ข้อ
ถูกไปข้อเดียว
ถูก1ข้อนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่แพ้
คนที่แพ้เนี่ยให้ทำแบบลุคคูลๆเท่ๆเท่าที่เท่ที่สุด
ใส่กล้องเหรอ 10 วิ
ใส่กล้อง 10 วิ
ทำยังไงมีแนะนำไหม
อ๋อแล้วแต่เลยแล้วแต่เราเลยเอาแบบเท่ๆอ่ะ
อ่ะ
แล้วมาเยอะแล้วเอาเท่ๆบ้าง
หนึ่งสองสามเริ่ม
โอเคไหมครับ
ปังปังปังกะละมังสังนะ
มันไม่ได้
เอา
เออ ยังไงพวกเราทั้งสองคนนะครับก็ขอฝาก Hug Magazine ด้วยนะครับที่จะวางวันที่เท่าไหร่ครับพี่โอม
ครับ 15 มีนาคมนี้นะครับผมสามารถซื้อได้แล้วนะครับผมที่จะมีปกเป็นหน้าพวกเราเลยนะครับครับผม
ครับ เป็นนะพวกเราใช่ก็เป็นธีม summer นะครับก็ นี่มี
แบบนี้เลยนะครับ
ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ
ด้วยครับ
และที่สำคัญนะครับก็ฝากร่วมกิจกรรมนะครับเพื่อชิงรางวัลอะไรครับพี่โอม
รูปพลารอยด์นะครับพร้อมกับลายเซ็นพวกเรานะครับที่มีที่นี่ที่เดียว Exclusive มากๆเลยนะครับผม
ครับ <laughs> ครับยังไงก็ฝากไปเล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะครับแล้วก็ฝากนิตยสารด้วย